Hi guys, today I'm proud to present ทองขา
อง
เอาเลย
ทองขา
น้องจ๋า
จ๋า ทองจ๋า ทองจ๋า อะไร ทองจ๋า อุ๊ยดุจัง ทองจ๋า ทองจ๋า
หิวข้าว
หิวข้าว ทองจ๋า ทองจ๋า
น้องจ๋า
ต้องบอกก่อนนะคะ จริงๆ แล้วน้องไม่ได้หิวค่ะ แต่น้องอ่ะโตอยู่ที่ร้านอาหารค่ะทำให้น้องก็เลียนเสียงเวลาลูกค้ามาสั่งออเดอร์เนาะแบบว่าหิวข้าวแล้ว I'm so hungry yes something like that.